รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูเทคโนโลยีเครื่องจักรกลที่คิดค้นโดยคนไทย และได้รางวัลยอดเยี่ยมประจำปี 2555 ค่ะท่านผู้ชมคะวันที่ 19 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันเทคโนโลยีของไทย ซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็เป็นหน่วยงานหลักในการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยค่ะโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับสมาคมเครื่องจักรกลไทย และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ได้จัดประกวดรางวัลเทคโนโลยีเครื่องจักรกลยอดเยี่ยม Machinery Technology Award เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติ บริษัทที่คนไทยเป็นเจ้าของ ได้คิดค้นพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา และใช้ได้จริงในเชิงพาณิชย์ท่านผู้ชมคะรางวัลเทคโนโลยีเครื่องจักรกลยอดเยี่ยมเขาแบ่งประเภทรางวัลเป็น 3 สาขาด้วยกันค่ะ มีทั้งสาขาการผลิต สาขาการเกษตร และสาขาพลังงานและสิ่งแวดล้อมนะคะ และยังมีรางวัลสุดยอดเทคโนโลยีด้วยนะคะ หรือว่า Best of the Best ไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาดูรางวัลด้านภาคการผลิตบ้างค่ะ รางวัลเทคโนโลยีเครื่องจักรกลยอดเยี่ยม สาขาเครื่องจักรกลการผลิต รางวัลที่ 1 ได้แก่ ปั้นจั่นแบบ derrick crane ขนาด 3.5 ตัน รางวัลเทคโนโลยีเครื่องจักรกลยอดเยี่ยม สาขาเครื่องจักรกลการผลิต รางวัลที่ 2 ได้แก่ เครื่องจักรแปรรูปมะพร้าวสดครบวงจร โดยบริษัทโคโค่อินโนเวชั่นจำกัด เห็นเจ้าเครื่องขนาดเท่ารถเข็นตัวนี้ แต่การทำงานครบวงจรเลยค่ะ รวมอุปกรณ์ทั้งปาด ผ่า เจาะสกัดและย่อย ไว้ในชุดเดียวกัน สั่งการทำงานด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมด ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที ก็สามารถดื่มน้ำมะพร้าวสดได้ และได้กินเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ เครื่องนี้ใช้งานง่ายค่ะ เพียงวางลูกมะพร้าวในตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆ และกดปุ่มเดินเครื่อง อย่างเช่น อุปกรณ์สกัดน้ำมะพร้าว ด้านล่างของฐานวางลูกมะพร้าวมีหัวเจาะ เมื่อหัวเจาะทำงาน น้ำมะพร้าวก็จะไหลไปยังท่อที่ต่ออยู่ด้านล่าง และนำไปรวบรวมเก็บไว้ในถังเก็บ ส่วนถังเก็บน้ำมะพร้าวที่ด้านล่างของเครื่องบุด้วยโฟมเก็บความเย็น หรือถ้าจะดื่มมะพร้าวจากลูกมะพร้าวโดยตรง ก็จะสามารถใช้อุปกรณ์เจาะน้ำมะพร้าวได้ การใช้งานอุปกรณ์ปาดผ่า ก็เพียงวางลูกมะพร้าวที่หน้าอุปกรณ์ และเปิดเครื่องเพื่อให้มอเตอร์ทำงาน ดึงใบมีดลงมาปาดผ่าบนลูกมะพร้าว
เครื่องนี้จะประกอบด้วยนะฮะเครื่องปาดเจาะผ่าสกัด และก็ย่อยลูกมะพร้าวครับนะฮะหลักการทำงานของเครื่องก็คือเราก็จะนำเครื่อง เอาไปสกัดน้ำก่อนก็ได้ หรือว่าจะเอาเจาะกินน้ำก่อนก็ได้แต่แล้วเราก็มาผ่านะผ่าเพื่อจะเอาเนื้อทาน ถ้าหลังจากทานเนื้อแล้วปุ๊บเราก็จะ เอามาเคลือบเครื่องย่อยนะฮะเพื่อจะนำวัสดุที่ผ่านการย่อยแล้วเอาไปเป็นวัสดุปรับปรุงดิน หรือเป็นปุ๋ยในภายหลังได้ครับ เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสมสำหรับผู้ที่จะต้องการหาธุรกิจใหม่นะหรือเหมาะสมกับ SME นะฮะเพราะเราหวังว่า อุปกรณ์หรือว่าวัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะจะเป็นสิ่งเพิ่มพูนในการประกอบอาชีพท่านได้ครับ
อันดับที่ 2 ค่ะ เครื่องจักรแปรรูปมะพร้าวสดครบวงจร ปาดผ่าเจาะสกัดย่อยมะพร้าวสด บริษัทโคโค่อินโนเวชั่นจำกัดคุณสมสิทธิ์มูลสถาน